อือหือ
Men
วันนี้-8 องศาค่ะ
med bussen.
8 ถึง 10 องศาวันนี้ Merry Christmas God jul
Tango.
ยังใครอยู่มีหิมะไว้ให้เบิ่งวันคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ มันก็แล้วแต่ละปีบางปีถึงวันคริสต์มาสก็บ่มีหิมะเด้อพี่น้อง ยังใครอยู่ปีนี้ได้เบิ่งหิมะวันคริสต์มาส
I'm sorry. Hello.
ฮัลโหลนีน่า
Good.
คริสต์มาสจ้า เฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง
Hey. Hey.
นีน่ากำลังเล่นนำตุ๊กตา Merry Christmas ตอนเช้าค่ะ ส่วนแม่วินกำลังสิเฮ็ดหยังเนาะบักหลานี่พุ่นน่ะ กล่องอันนี้แม่วินทำเองเด้อพี่น้องเฮ็ดทำเป็นถนน เพราะว่า
Kolla.
อันสงสัยพับออกเองเด้อนี่ ตอนแม่ตายออกให้มันเป็นยังเป็นกล่องอยู่เลย
Det där heter Toyota.
อ๋อโอเค
Den heter Toyota Supra.
อ๋อโตโยต้าซูเปอร์โอเค จะตัดถุง แฮมโอ้ยว่าจะทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง เข้าเตียงเมื่อยหลายนำลูกนอนหลับไปเลยพี่น้องจ๋า ทำตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราก็จะกินตอนเย็นตอนเย็นเนาะจ้ะ ตอนบ่ายหลังจากกันหนังการ์ตูนจบ หนูคงสิเมื่อยหลายเมื่อคืนนั้น นี่พี่น้องก็จะเป็นแฮมจั่งซี้เราก็เทน้ำมันออกเนาะจ้ะ เนี่ย ล้างออกว่ามันจะเค็ม ส่วนข้างบนนี่เป็นหนังหมูเนาะจ้ะเราจะเอาหนัง ด้านหนังนี่เอาไว้ข้างบนหนูจะเอาไปอบเนาะจ้ะเอาไปอบก่อนแล้วก็จั่งจะมาทาเครื่องมันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้จะบ่อบนานเพราะว่าเขาต้มมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ตัดหนังตัดอันเน็ตมันออกก็ได้จ้ะ พาเน็ต นี่เนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ไต่ไปล้างอีกแป๊บนึง โอเค นี่ค่ะ เขาจะเอาตรงหนังนี่เนาะจ้ะเอาไว้ข้างบนเพราะว่าเขาจะต้อง โอ้ขน <coughs> หมู จากนั้นก็เอาเข้าเตาแม่ต่ายจะเอาเข้าเตาอบอันอยู่ด้านล่างนี่เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ ไข่เหลืองเนาะจ้ะ อะไรลูก
Bebisen gråter. Hon vill ha mamma.
ใส่เสียนับจ้ะ เสียนับ เนาะจ้ะเนาะ ตีเข้ากันกับไข่เหลืองจ้ะ หลังจากนั้น ก็ใส่ นี่จ้ะ เกล็ดขนมปังเนาะจ้ะ ส่วนนี้เราแค่คนเข้าหากัน นี่เนาะจ้ะ นี่เลย ใส่ให้หมดเลย นี่จ้ะ ไตก็จะตัดหนังมันออกนะจ๊ะ จะตัดส่วนนี้มันออก เนี่ย นี่จ้ะ หนังก็จะลอกออกง่ายมาก เอาไปอบกินต่อก็ได้นี่หนังพี่น้อง แต่นี่มันก็คือไขมันเนาะจ้ะ เราก็ตัดไขที่มันติดตามนี่ ตัดออกทีละนิดทีละหน่อย นี่จ้ะ แต่เราต้องปล่อยไขมันไว้พร้อม เพราะว่าเราจะเอา เครื่องเทศผสมน่ะมาทาเนาะจ้ะ ลอกออกทีละนิดทีละหน่อย อย่างงี้จ้ะ จ้ะ ไข่ ทาเลยจ้ะ ทาตรงนี้เลย แม่ต่ายใส่ไข่ลูกเดียวเด้อจ้ะ เอาแต่ไข่เหลือง ไข่ขาวบ่เอา แต่ผู้ใดอยากใส่เป็นทั้งลูกเลยก็ได้ ตามใจเลยจ้ะ1 โล 9 1 โล 900 กรัมบ่ก็เหลือซ้ำนี่ยามเราตัดออก เพราะว่ายามเราไปอบ มันก็จะหดเข้าลงสิเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นเนื้อ ด้านนี้เขาก็ทานี่เนาะจ้ะ ทาเครื่องหอม อบอีกจักหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบเนาะจ้ะ ส่วนแฮมของเฮาก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะ นี่ค่ะแม่ต่ายจะปล่อยให้เย็นเนาะจ้ะแล้วเราจังมาหั่นเอาเนาะบางๆ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ Merry Christmas เด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายอยากให้มากินนำกันเด้อยู่จ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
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 อย่าไปโน่นลูก
Idag
แม่ต่ายกำลังทำกับข้าวไปนำเด้อจ้ะยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอยู่
vi ska göra en Christmas
Den här är godisar.
Ja. Ja.
Det är candy.
Man får inte äta den.
Ja, men nu kan man äta den.
Ja.
Kan hänga den.
Först
Kan hänga eller så äter man den.
äter man.
Ja.
Hänger.
Hänga, ja. Man kan äta den sen. Nej, men min.
Okej. Jag ska hänga här. Hänger. Hur ska jag hänga?
Du får hänga vad du vill.
Där.
Bra!
Och nu.